สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์หลุยรุ่งฤดีจันทรังษี คณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ ปัจจุบันซิสเตอร์รับหน้าที่เป็นนวกาจารย์ค่ะ ในโอกาสพิเศษที่คณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ จะทำการฉลองร้อยปีการก่อตั้งคณะ ซิสเตอร์มีความชื่นชมยินดีและมีความภูมิใจในการได้เป็นสมาชิกของคณะ ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้ทรงเรียกและเลือกให้มาดำเนินชีวิตนักบวชในคณะนี้ ซึ่งเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ขอขอบคุณพระสังฆราชปีแอร์ลัมแบร์เดลามอตผู้สถาปนาสถาบันรักไม้กางเขนแห่งเอเชีย และคุณพ่อยอเซฟกอมบูริเออร์ ผู้ก่อตั้งอารามรักกางเขนแห่งท่าแร่ ขอขอบคุณบรรดาคุณแม่และซิสเตอร์รุ่นบุกเบิกของคณะทุกท่าน ที่ได้มีความเข้มแข็ง ภาคเพียร โดยได้ร่วมกันสร้างรากฐานของคณะให้มีความมั่นคง และได้ส่งต่อจิตารมณ์รักกางเขนจนถึงทุกวันนี้ ขอพระเจ้าโปรดประทานความเข้มแข็ง ความมั่นคง ในการติดตามพระองค์แก่สมาชิกทุกคน และโปรดเพิ่มพูนกระแสเรียกในคณะให้มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น จะได้ทำงานรับใช้พระเจ้า และพระศาสนจักรสืบไป เพื่อทุกคนจะได้รับฟังข่าวดีของพระองค์